สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่คลิปใหม่นะครับ ก็ไม่ได้ on สักพัก <laughs> เพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นอะไร เพราะว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ promo ให้เปิดหาตัวนะครับ ก็เลย ขี้เกียจเล่นด้วยนะ แล้วก็ ทำแพ็คไปหลายแพ็คไม่ค่อยได้ตัวอะไรมาเสริมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก icon swap ไม่ว่าจะเป็น icon pick icon pack ต่างๆ ก็ ไม่ค่อยได้ตัวอะไรนะครับ วันนี้ก็จะมา อัปเดตทีมให้ดูนะครับอย่าเรียกอัปเดตเลยผมไม่ค่อยได้โชว์ทีมใช่ไหมอันนี้จะเป็นอันแรกที่โชว์ทีมผมนะครับว่า หน้าตามันเป็นยังไงนะครับ แล้วตัวไหนที่ เล่นแล้วมันเข้ามือมันไม่เข้ามือ stat ดีแต่กากอะไรเงี้ยมาดูกันนะครับ ก็เริ่มจากแผงหลังกับโกก่อนเลยนะ ตอนนี้แผงหลังผมใช้ 4 ตัวนี้อยู่นะครับ back four ผมคือเตโอเฮอร์นันเดสนะครับคิมเพมเบ้เซอร์จิโอรามอสแล้วก็ ซัมบอตตาพามนะครับ 4 ตัวนี้สำหรับผมอ่ะคือจบแล้ว มันทำงานของมันได้ดีทุกตำแหน่งเตโอบุกได้ แล้วก็รับดีรับดีมากๆเตโอเป็น แบ็กซ้ายที่ผมชอบมากที่สุดนะรองลงมาก็คือเมนดี้ทองนะครับ ถ้าเมนดี้มีการ์ดพิเศษผมเชื่อว่าเมนดี้ก็น่าจะเก่ง อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเท้า5 skill 4เตโอเท้า3 skill 3แต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับ มันทำงานของมันได้ มันสามารถเบียดเปเล่ได้ สามารถวิ่งตามเอ็มบัปเป้ได้ จบนะครับ ต่อมาคือคิมเพมเบ้ นะครับ ตัวนี้ผมกัดฟันซื้อมาเพราะผมกะว่ายังไงมันก็จบนะครับ ตัวเนี้ยคิมเพมเบ้ตัวเนี้ยนะครับ มันหายไปไหนแล้ว อ่ะกลับมาแล้วนะครับคิมเพมเบ้ก็ตามก็ทุกคนก็รู้ครับคิมเพมเบ้เป็นยังไงแล้วตั้งแต่ต้นเกมตัวทองบางคนช่วง Team of the Year ก็ยังใช้ตัวทองอยู่เลย เพราะว่า AI มันดีนะครับ AI ในการดักบอล AI แบบว่าสังเกตดิว่ากองหลังทำไมตัวไหนที่มันแพงๆก็ลองเล่นอย่างพวกมาควินยอสพวกรามอสคิมเพมเบ้ลูเบนดีอาร์สอะไรอย่างเงี้ยครับ วันไดเวลาตัวกองหลังพวกนี้มันอยู่ใกล้กองหน้าเขาหรือว่ามีการส่งบอลผ่านกองหลังตัวเนี้ยมันจะยื่นขาไปดักเองค่อนข้างบ่อย แล้วมันจะบล็อกได้ค่อนข้างบ่อย แล้วมันจะมีแอนิเมชันที่ถูกต้องในการเข้าไป tackle เอาบอล นะครับ มันจะไม่ค่อยทำให้ผิดหวังเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจซื้อคิมเพมเบ้มาตอนนั้น 500,000 กว่านะครับ ซื้อได้ไม่กี่วันมันก็ลงมา 400,000 กว่า ก็ไม่เป็นไรนะครับ ซื้อก่อนใช้ก่อน ส่วนเซอร์จิโอรามอสตัวนี้นะครับ ก็ ดีนะครับ อยู่ใน top ของ กองหลังอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง รามอสทองเนี่ย ข้อดีมันคือสูง ลูกโหม่งดี แล้วก็แท็กแน่น แต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือมันไม่มี speed รามอส FUT Birthday เขาเอา speed มาให้ ผมก็เลยทำเลยนะครับ ไม่ลังเลเลยทำมา แล้วก็ได้ลิงก์เขียวดอนนารูมานะครับ กับคิมเพมเบ้ด้วย เพราะผมกะว่าจะใช้ สองตัวนี้อยู่แล้วเป็นหลักนะครับ ส่วนโกเนี่ย ผมพูดทุกคลิปนะ อะไรก็ได้นะครับ ที่มันลิงก์กองหลังคุณได้อะแล้วมันไม่ได้แบบว่ารั่วเกินเหตุ อย่างยอริสฟุตครับฟุตกัปตันเนี่ย ผมก็ได้ยินชื่อเสีย ไม่ใช่ชื่อเสียง ชื่อเสีย เยอะมากๆนะครับ ว่ามันรั่วเป็นน้ำเลยอย่างนั้นน่ะถ้ามันลิงก์ได้แต่ว่ามันคุณรู้ว่ามันรั่วรั่วสำหรับเขาอาจจะไม่รั่วสำหรับเราก็ได้เพราะนั้นลองใช้ดูก็ได้นะครับ เพราะ ผมจะบอกอะไรให้นะ โกที่เหนียวที่สุดคือโกฝั่งตรงข้ามนะไม่ใช่โกเรา <laughs> นะครับ ต่อมาก็แซมบอตต้าก็เป็น end game ขวาได้เหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยผมจะสลับใช้กับโจนาธานคลาสนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ว่า เก่งๆนะโจนาธานคลาส headliner ถ้าใครทำไว้ก็ยินดีด้วยนะครับ เก่งมากและมีโอกาสอัพได้อีกนะครับ ผมจะไม่พูดถึงพวกตัว high-end อย่างเช่นแบ็คขวาบางคนอาจจะใช้ ฮาคิมี่ Team of the Year นะครับแบ็คซ้ายเป็น เจาคอนเซโลเรารู้อยู่แล้วมันเก่งแล้วกันนะครับ แต่ว่า ทีมผมมันไม่ได้เป็นทีมเติมเนาะมันเล่นตามเขาเรียกว่าอะไรอะเล่นตามแพ็คอะแพ็คไหนได้อะไรก็เล่นอันนั้นนะครับ ประมาณนั้นนั่นคือกองหลังนะครับ กองหลังนี่คือดีทุกตัว อันนี้ผมการันตีแน่นอนว่ากองหลังคือแจ่มทุกตัวใครมีจับลงเซตนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่ผมจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยๆก็คือข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเนี่ย ผมใช้กองกลางตัวรับเป็น เอมานูเอลเปตีนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ทำมานะครับจาก แพ็ค SBC เนาะ ก็มีรีวิวไปแล้วนะครับ ถือว่า ถูกนะ เหมาะสมกับราคาดีนะครับ ก็เลยทำมาแล้วมันลิงก์ง่าย เป็นฝรั่งเศส มันลิงก์เขียวได้หลายคนมาก ส่วนตัวที่ได้มาล่าสุดก็คือนี่ครับ พี่แกขำอยู่นี่ก็คือเวลอนนั่นเองนะครับ เข้าไปดูstat เวลอนกันหน่อยดีกว่าไหมไป เผื่อใครที่จะทำอันนี้ 6 โทเค็นนะครับสำหรับ Icon Swap ผมได้ฮวนเซบาสเตียนเวลอนมานะครับskill เวลอนนะครับ skill 3 เท้า 4 ส่วนสูง6ฟุต1นะครับ work rate medium medium body type high average ถามว่าเก่งไหม มันก็ไม่เก่งหรอกครับ ก็ดูจากราคาก็รู้ถูกไหมแต่ว่าทำไมมันถึงเป็นตัวจริงทีมผม เพราะว่า มันเรียกว่าอะไรเดียมันได้มาว่าต้องใช้ถูกป่ะผมก็ลองใช้นะ แล้ว มันก็มีวิธีเล่นของมันที่ทำให้มันเล่นงานใช้งานจริงได้ในเกมนะครับ ในเกมจริงเนี่ยผมใช้เวรอน เป็น มิดฟิลด์แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กาก้าเป็น CAM ซึ่งแน่นอน 2 ตัวนี้จะเป็นตัวทำเกมนะครับ ผมไม่ได้ใส่ Shadow นะ ผมใส่ Hunter ในการเล่นจริงอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าการยิงของเวรอนมันจะอัพไปมากเลย Shot Power 99 Long Shot 94 นะครับ แล้วก็ Finishing 94 Attack Position 91 ซึ่งค่า Defense อ่ะ ดูดิ มันประมาณเนี้ย มันไปเล่นจริง มันไม่ค่อยได้ทำอะไรอยู่แล้วอะเราไม่ได้เอามันมารับอะถูกปะเพราะฉะนั้นอะผมก็เลยเอามันมารุกซะเลย เพราะว่าค่าการส่ง long pass 93 อะ Short pass 94 vision 93 มันดีมากๆ เป็นตัวที่ทำ killer pass ได้บ่อยๆ นะครับ แล้วแถมเขายัง boost speed ไม่ speed agi กับ balance ขึ้นมา 81 82 บอกเลยว่าในเกมจริงๆอ่ะ มันไม่ได้หนักตูดขนาดนั้น คือถ้าเราแบบว่า left stick ซ้ายขวาเนี่ย แล้วก็พลิกแล้วก็ส่งเลย ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แค่พลิกจังหวะแรกเนี่ยมันเร็วอยู่นะครับ มันไม่ได้แบบช้ามากขนาดนั้น และข้อดีอย่างที่ผมเจอก็คือ stamina มันเยอะนะครับ มันเล่นได้ทั้งเกม แถมมี strength และ aggression เวลาจะบังบอลจะทำอะไรเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน AI มันดีอ่ะ มันใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ร่างกายตัวเองให้เป็นประโยชน์นะครับ ในการบังบอลแล้วก็ส่ง จะได้ลูกแบบว่า โกเปิดมาหรือมีใครเปิดมาแล้วก็บังบอลพักบอลตรงกลาง แล้วพลิกกลับไปส่ง killer pass ให้วาร์ดี้วิ่งไปยิงได้หลายรอบมากๆนะครับ แต่ถามว่า มันเก่งจ๋าขนาดไหมก็ไม่นะครับดูตามราคาก็รู้นะครับ เพราะว่า moment icon เนี่ยมันก็ควรจะแบบตัวเก่งๆ มันก็จะ 4 5 6 แสน up ใช่ไหมตัวนี้แค่ 203,000นะครับ ก็เรียกได้ว่าแตกละกันทำ <laughs> icon swap มา แต่ก็ยังคงมาใช้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวจริงในทีมผมอยู่ ก็เล่นได้นะครับ เล่นได้ คือจริงๆอ่ะการ์ดหลายการ์ดมันก็มันไม่ได้แบบว่ามันเล่นไม่ได้เลยนะ อย่างที่ผมเคยได้บัลลักมา มันก็สไตล์เวลอนเนี่ยแหละ แต่แค่บัลลักเนี่ย ผมว่า AI มันไม่ฉลาดเท่าเวลอนนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยใช้ strength สักเท่าไหร่ในการแบบว่าบังบอลแล้วก็ส่งอะไรเงี้ย เวลอนจะใช้ strength มากกว่า นะครับ ต่อมาก็เป็นไลออนเคนไลออนเคนนี่น่าจะยึดตัวจริงนานมากๆนะครับ แน่นอนเพราะว่า stat มันแค่ 88 แต่พอใส่ marksman ไปแล้วทุกอย่างคือจบนะครับ stat ทุกอย่างที่เหมือน EA มันจงใจเหลือไว้อะเหมือนมันเหลือไว้ปุ๊บ พอเราเอา marksman มาใส่ให้มันเต็มปุ๊บ มันเก่งเลย speed เร็วอยู่แล้ว 95 95 ไม่ต้องแตะนะครับ ยิงโกงมากเท้าซ้ายเท้าขวา ผมปั่นเท้าซ้ายนอกกรอบเขตโทษไกลๆอ่ะเข้าหลายลูกมาก โดยไลออนเคนขวาก็ได้นะครับ ซ้ายก็ดี เพราะฉะนั้นเคนเนี่ยใครมีอ่ะ มันไม่ควรเป็นแค่super sub นะ เอามันลงมาเลย เคมีเต็มๆอ่ะแม่งเก่งมาก วาร์ดี้นะครับ จริงๆ ตอนแรกอะผมเอาเบนเยเดอร์ Player of the Month นะครับ เป็นกองหน้า แต่ว่าหลังๆ ผมรู้สึกว่ากองหลังมันเก่งมากเลย พอเจอเคลินี่ เจอรูเบนดิอาส Team of the Year เจอมาควินยอส Team of the Year มอลดินี่ รู้สึกว่าเบนเยเดอร์เอาตัวรอดไม่ค่อยได้แล้วนะครับ คือมันยิงคมก็จริงแหละ แต่ว่าเบนเยเดอร์มันเด่นแค่ยิงกับการเขาเรียกว่าอะไรอะ การ left stick dribble นะครับ เลี้ยงด้วย analog ซ้ายเนี่ย ในกรอบเขตโทษ แล้วหาจังหวะยิงเท้าซ้ายเท้าขวามันยิงได้หมดถูกไหม แต่สำหรับเจมี่วาร์ดี้อ่ะมันจะ มีความเร็วเข้ามาเกี่ยวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเจมี่วาร์ดี้สามารถฉีกกองหลังพวกนั้นได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่า วาร์ดี้เนี่ยผมใส่ Engine นะครับทำให้ speed มา 99 แล้วดูค่า shooting มันไม่จำเป็นอะไรแล้วนะครับ Position 99 Finishing 99 Shot Power 96 แค่นี้ที่ต้องการนะครับ แล้วพอใส่ Engine ไปเสร็จ Dribbling มันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ balance ขึ้นเป็น 94 AG 89 แถมยังมี Aggression กับ Strength แล้วก็ Stamina ให้เล่นอีกด้วย ส่งก็ไม่แย่ดูดินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าเบนเยเดอร์เนี่ยต้องถ้าจะใช้เบนเยเดอร์ต้องไปตัว FUT กัปตันแล้ว ซึ่งผมยังไม่มีปัญญาซื้อมานะครับ ก็เลย drop เบนเยเดอร์มาเป็นตัวสำรอง แล้วก็ใช้วาร์ดี้เป็นตัวหลัก ซึ่งผมจะเล่นวาร์ดี้คู่เคนนะครับสองตัวนี้ ต่อมากาก้านะครับ กาก้าเป็นตัวที่ยืนระยะในทีมผมนานที่สุด เพราะผมทำมาล้านกว่าเสียดาย <laughs> ไม่ใช่นะครับ มันเก่งนะครับ มันเก่งตรงที่ว่าคือเก่งของผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแบบว่าวิ่งกระชากลากถูไปยิงอะไรเงี้ยได้นะครับ ส่งบอลดีนะครับ ยิงได้เร็ว AI วิ่งฉลาด Movement กาก้าจะอยู่ตรงที่ได้บอลบ่อยๆ เพราะมันอยู่กองกลางถูกไหมกาก้า เวลอน เปตี แล้วก็กรีสมันจะเล่นกลางของผมนะครับ 4 ตัว อาจจะเล่นแคบบ้างเล่นกว้างบ้างก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกาก้าเนี่ยตอนนี้ราคาไม่แน่ใจมาดูราคาดีกว่าว่ากาก้าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ กาก้าตอนนี้ 450,000 ซึ่งผมมองว่าก็โอเคนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเทียบประจำก็คือฟีเคีย FUT Birthday นะครับ stat ไอตรง trait เนี่ยตรงนี้คล้ายๆกาก้าเลยนะครับ คือ skill 5 weak foot 4 ซึ่งแน่นอนฟีเคียมัน stocky body type นะครับ มันจะตัวเล็กแต่แข็งนะครับ ส่วนกาก้าเนี่ยมันจะตัวสูง แล้วเป็น unique body type มันก็จะมันหนักตูดนิดหน่อยกาก้าพูดนี้ว่าหนักตูดนิดหน่อย แต่ว่าด้วย stat แบบนี้มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากให้มันเป็นกองกลางห้องเครื่อง ผมใช้ Engine ครับ speed พอมีส่งบอลคมๆเลย 9589 แล้วก็ Vision 96 แถมไม่หนักตูดแล้ว เพราะว่า balance 96 นะครับ แต่ถ้าใครอยากเอาไปเล่นข้างหน้าเป็นปีกจ๋าๆ ก็แปะ Hunter ให้พี่แกเลยนะครับ ก็จะเป็น 9999 แล้วทุกอย่าง ก็ดีพร้อมยิงพร้อมกระชากนะครับ ได้หมดเนาะต่อมานะครับกริสมันกริสมันผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่คุ้มมากๆที่ผมทำมา คือมันดูเหมือนไม่มีอะไรนะกริสมันอะแต่ว่าพอเล่นจริงๆแล้วอะ movement มันดีนะครับ แล้วก็แอนิเมชันต่างๆในการยิงเนี่ยมันออกมาเร็ว แล้วมันก็ยิงแรงมากๆด้วย speed เห็นว่าประมาณนี้นะครับ แปะ Hunter ไปจบนะครับ เป็น 99 ทุกอย่าง 99 หมดนะครับ แล้วก็ค่าการยิงก็ดีนะครับdribbling ก็ดี คือ dribbling เนี่ย stat แบบนี้มันแทบจะ end game อยู่แล้วอะคือ AG 95 กับ AG 99 มันก็ไม่ได้ต่างขนาดนั้นนะครับ เพราะตรงเนี้ยมันเล่นได้ครับ ใครมีก็มาใช้ มันเป็น CAM ที่ดีมากนะ complete CAM นะผมว่า เพราะว่า stat ส่งมันก็ดีนะครับ เหมาะกับ CAM กับหน้าต่ำมากกว่ากองหน้าเป้านะ ผมใช้เป็นปีกตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ตัวสำรองนะครับที่ผมจะเอาลงบ่อยๆ ก็จะมีพี่ศิลา <laughs> เพราะพี่ศิลาเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่คุ้มมากๆนะ มันจะได้เท้า5 skill 5 แต่ว่ามันลิงก์ยากมากเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้บุนเดส แล้วก็ทีมชาติมันคองโกอ่ะมันลิงก์ไม่ได้จริงๆนะครับ ราคาพี่แอเลยอยู่ 43,000 ลองตัวนี้เป็นทีมชาติฝรั่งเศสแล้วอยู่ลีกเอิงดิ โอ้โห ผมบอกเลยเบิ่มเบิ่มไม่ก็อยู่พรีเมียร์ลีกก็ได้นะครับ เนี่ยดูดิ stamina 86 strength 85 ขาดแค่ balance อะแล้วมันยิงได้2เท้าอะเนี่ย5ดาว 5 ดาวอะดีมากตัวเนี้ยคือแบบเป็น super sub ผมเลยนะครับ แล้วก็ super sub อีกตัวก็คือเนมานะครับ เนมาตัวนี้ก็เก่งนะเพราะว่า base stat อะความเร็วประมาณ95 แล้วอะมันก็วิ่งมันตัวสำรองลงไปเนี่ยจะเคมีแค่ 5 ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันจะบวกเพิ่มมาเยอะเนมา base stat มันดี เพราะฉะนั้นมันก็จะเร็วเมื่อลงไปนะครับเดโฟผมว่ามันเฉยๆนะเดโฟกับริชาร์ลิสันคือเหมือนกันเลยตอนทำมาตอนแรกเนี่ยคือแบบว่า รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าไม่เคยจับ 2 ตัวนี้มาก่อน คือริชาผมจับมาเป็นการ์ดทอง แต่ว่าไม่เคยจับตอนที่มันแบบ stat up ขนาดนี้มาก่อนนะครับ ก็เลยแบบเออตื่นเต้น แต่พอเล่นไปสักพักรู้สึกว่าริชามันหนักตูดมากๆเลยนะครับ ข้อดีก็คล้ายๆเบนเยเดอร์เลยก็คือ ในกรอบเขตโทษพี่แกยิงได้ยิงแรงมากๆ แล้วก็จะมีสิ่งที่เบนเยเดอร์ไม่มีสิ่งหนึ่งก็คือความแข็งนะครับ strength แต่ว่าก็จะต้องแลกมากับการที่มันหนักตูดกว่าเบนเยเดอร์นะครับสองตัวนี้คล้ายๆกันนะครับเบนเยเดอร์กับริชาต่างกันแค่จุดเล็กน้อยแค่นั้น แล้วก็ลูกโหม่งนะครับริชาลูกโหม่งดีกว่าเบนเยเดอร์ ส่วนเดโฟมันเร็วอย่างเดียวอะ คมนะคมคมแต่ผมไม่ค่อยชอบ movement มันเท่าไหร่เวลาวิ่งมันแปลกๆอะมันเหมือนกับว่ามันทำทางมันวิ่งทำทางไม่ค่อยดีอะ เปเป้นี่เก่งคุ้มราคา 30,000 ที่สุดแล้วเป็น 30,000 ที่ทำไปแล้วไม่ได้ลงก็ไม่เสียตังค์เลยเพราะว่า เก็บไว้เล่นหนุกๆก็ได้เป็น fodder ก็ได้นะครับ อย่างที่บอกตอนนั้นน่ะ rate 89 rate ตัวทอง 89 เช่นพวกอาริซองจะอยู่ประมาณ 38,000 ถูกไหมคุณทำเปเป้มา ใช้ squad เท่าไหร่จะไม่ผิด 83 มั้ง ราคาทำประมาณ 28,000 30,000 ถูกกว่า fodder ทองอีกนะ เดมเบเล่ไม่ต้องพูดเลยมากเนาะเก่งอยู่แล้วไม่เก่งมาก แต่ว่าตอนนี้มันมีFUT Fantasy มาแล้วก็เลยเป็นได้แค่ตัวสำรองในทีมผมนะครับ มัน untrade ด้วยก็เลยต้องเก็บไว้นะครับ ไม่อยากย่อยไปเพราะว่า มาสองเท้าอ่ะ แล้วพอมาลงไปตอนหลังอย่างเงี้ย ตอนท้ายๆเกม หรือตอนต่อเวลามันก็สร้างความแตกต่างได้นะครับนิโคโลบาเรล่าก็เก่งนะครับ ได้อัพมาจนถึง 90 ตรงนี้รับรองเลยได้ว่าสะเดาแน่นอนตอนนี้นะครับ มี 2 ตัวก็คือโตริโซกับบาเรล่าผมชอบบาเรล่ามากกว่านะ เพราะว่าบาเรล่ามันอึดกว่า แล้วก็บาเรล่ามันคล่องตัวกว่าตอริโซ แต่ตอริโซจะได้เข้าหนักนะครับ แล้วก็ตัวสูงกว่า แต่ว่า stamina น้อยมากเลยนะตอริโซเนี่ยสามตัวนี้ผมว่าเป็นกองกลางที่เล่นได้หมดเลยนะครับบาเรล่าตอริโซแล้วก็โนโบโนโบนี่คือถูกมากๆนะ ใครบอกว่าไม่เก่งนี่ผมเถียงหัวชนฝานะ คือมันเก่งในราคาของมัน get ไหมคุณต้องการ กองกลางทีมชาติอังกฤษมาลิงก์เคนอย่างเงี้ย มันมีใครมีวาดเพามันมีโนเบิลอ่ะวาดเพาก็ได้แต่ผมยังไม่เคยใช้นะแต่รู้สึกว่า stat มันออกมาดูดีมากเลยนะครับวาดเพาโนเบิลอะไรเงี้ย ซึ่งโนเบิลอ่ะตัวละเท่าไหร่อ่ะ 49,000 มั้งผมจำไม่ผิดอ่ะ คุณต้องการอะไรจากกองกลาง 49,000 อ่ะก็โฮบอลได้จ่ายบอลดียิงได้ขึ้นรับโอเค 45,000 นะครับเนี่ยดู stat มันดิเขียวทั้งหน้าเลยมันเล่นได้นะครับใครมีอยู่แล้วก็เป็นทีมสายประหยัดผมว่าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่เป็นกองกลาง budget ที่ดีมากๆนะครับส่วนถ้าเป็นโตริโซกับบาเรล่าโตริโซตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 70,000 มั้งรู้สึกว่าพอบาเยิร์นตกรอบปุ๊บราคาลงฮวบเลยใช่ไหมรอมันโหลดแป๊บนึง 63,000 นะครับกับ stat แบบนี้ผมมองว่าก็โอเคนะครับแต่อย่างที่บอก stamina มันน้อยไปนิดนึงนะ85สำหรับผมนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุยเมาส์มอยกันไปเรื่อยเรื่อง ทีมนะครับเพราะว่าใกล้ Team of the Season แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้เฮงๆกันนะครับกับตัว Team of the Season ส่วนผมอยู่กับทีมนี้มาสักพักแล้วนะครับตั้งแต่ Team of the Year เนาะ ซึ่งคิมเพมเบ้เนี่ยมาใหม่สุดกับเวรอนแต่ว่าไอตัวที่เหลือรอบๆเนี่ยมันอยู่มานานแล้วนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะครับภาคนี้ผมไม่ได้เล่นเติมนะอย่างที่บอกก็คือทำแพ็คนู่นแพ็คนี่ Year Review Campaign Pack ไอคอนนะครับอะไรแบบเนี้ยทำมาแล้วได้ตัวอะไรก็มาใช้นะครับ EA ประทานพรตัวอะไรมาให้ก็ใช้ก็ประมาณนั้นนะครับอ่ะใครอยากให้ผมเจาะลึกตัวไหนนะครับหรืออยากถามอะไรตัวนู่นตัวนี้เปรียบเทียบก็เหมือนเดิมคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ